นี่นะครับ ตอนนี้เรา
อันนี้ลูกอะไร
อยู่ในป่าจริง ๆ นะครับอาหารและ
นี่ อันนี้มันคือเหมือน
ยางชีพ
วิชัยเขาบอกว่าเหมือนกระท้อน
กระท้อนบวกน้ำมันมวย
รสชาติเหมือนอะไรนะ กระท้อนบนน้ำมันมวย น้ำมันมวยทาขาน้ำมันหมา ไม่ใช่ใช่ไหมโอเค
แล้วก็
เดี๋ยวเราจะชำแหละกัน
นี่นะครับ เราขออนุญาตเอาบางส่วนนะครับ ที่เราได้มา
อันนี้เป็นปลาที่ตกได้มา
ใช่ครับเราต้องเอามา
โห หน้าเลยมา
ทำ
เนี่ยสุดยอด
อาหาร
ใครทำกูแล้วเหรอ
มึง ใช่ มึงทำ
ได้
นี่นะครับนี่
กูละคือรับบทเป็นพ่อครัวใช่ไหมคลิปนี้
สองตัวนี่ผลงานกู
เฮ้ยสุดยอดเพื่อน
นี่แตะ พจก
ของผมไอ้ตกเชิงอนุรักษ์ครับปล่อย
อ๋อโอเค
อ๋อใช่แล้วตกก็ปล่อยตกก็ปล่อยผู้จัดการตกก็ปล่อย
ตกปล่อย ครับใช่ครับผมตกแล้วปล่อยครับสองตัว
อ๋อ
ใครตกตัวไหนมากินตัวนั้นนะครับ ใครไม่
เอ้าแล้วกูอ่ะ
โอ้
ผมกินมาม่า
ไอ้กูปล่อยลงน้ำหมดเลย
นี่ครับ คือเราต้องให้รอดอยู่ใน
อ่ะเฮ้ยคุณวิชัย คุณถือเนี่ยผมจะลองแกะนี้กินดู คุณ